สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมปี 2568 ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำเราเอง เราก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุด เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Queen of Wands Moon นะคะ Page of Wands 6เหรียญ อัศวินถือถ้วยนะคะ Star พลังงานค่อนข้างดีมากๆ 5 ไม้เท้านะคะ World 10 ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้าย Tower นะคะ เป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภจะโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถทำงานเก่งนะคะ เก่งรอบด้านเลยทีเดียว ไม่ว่าคุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่ในอะไรก็ตามนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง หรือเติบโตมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะก็เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็จะสำเร็จในทุกทิศทุกทาง ช่วงนี้ก็มือขึ้นด้วยทำอะไรก็ดูเฮงดูปัง ก่อเกิดเป็นความสำเร็จรอบด้าน ซึ่งมันก็มาจากการใช้ความรู้ความสามารถของเรานั่นเอง มีงานยากหรืองานใหญ่อะไรเข้ามา ก็อย่ากลัวนะคะ จงเชื่อมั่นในความสามารถนะ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณ ไม่ว่ามันจะยากเพียงใดนะ หรืออาจจะเป็นงานที่เราไม่เคยทำนะ ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจค่อยๆทำ แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีให้เต็มที่ ก็เชื่อเลยว่ามันก็จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็อย่าไปกังวลกับอนาคตมากเกินไป เราจงโฟกัสที่ตัวเราเองนะ โฟกัสกับสิ่งที่ทำในปัจจุบัน ทำให้ดีที่สุดสุดความสามารถ แล้วก็จะทำให้มีผลงานออกมาดีได้รับคำชื่นชมอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการปรับตำแหน่งก็ได้นะ ได้ปรับตำแหน่งที่สูงขึ้น ได้รับความไว้วางใจ หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นในความสามารถพร้อมที่จะช่วยเหลือให้การโปรโมททำให้การทำงานนั้นราบรื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรืองานไหนที่มันมีปัญหาติดขัดเคลียร์ไม่จบสักทีนะก็ถึงคราวที่จะได้จัดการให้มันจบสิ้นไปซะ จะได้ไปเริ่มต้นกับงานโปรเจกต์ใหม่ กับงานอื่นๆที่รอคอยเราไปลงมือทำก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าต้องเคลียร์งานเก่าโปรเจกต์เก่าให้จบก่อน แล้วก็มีโอกาสที่จะมีข้อเสนอดีๆ หรืออาจจะเป็นโปรเจกต์งานที่มันดูยิ่งใหญ่กว่าที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาทดสอบความสามารถของเราก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆ อาจจะถูกส่งตัวไปอบรมพัฒนาเรื่องของทักษะในด้านอื่นๆ เพื่อมาต่อยอดในการทำงานหรือต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะคะอย่างเช่นเราอาจจะไปเรียนภาษาเพิ่ม ไปเรียนด้านเทคโนโลยีการสื่อสารสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ เหมือนมาทำให้การทำงานของเราในปัจจุบันนี้มันดีเพิ่มมากขึ้น การที่เรามีความรู้ในหลายเรื่อง มันก็จะทำให้เรามีตัวเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วยิ่งสมัยนี้นะทำอาชีพเดียวนี่ไม่น่าจะเพียงพอนะคะ ถ้าเรารู้หลายอย่างหรือทำอาชีพที่มันหลากหลายช่องทางเนี่ย มันก็จะทำให้มีเงินมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้น หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีการวางแผนบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะ มีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต หรือมีเรื่องแปลกใหม่เข้ามาทำให้คุณตื่นเต้น มีความกระตือรือร้น หรืออาจจะไป มีแรงบันดาลใจอะไรที่ดีกลับมาทำให้คุณมีแรงฮึกเหิม มีกำลังใจ อยากทำเป้าหมายให้สำเร็จ อยากจะสำเร็จให้เร็วขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนจะได้รับพลังใจที่ดี อาจจะจากคนรอบข้าง จากสิ่งที่คุณได้รับมาได้ยินมาก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี มันเหมือนเป็นพลังงานดีๆ ที่จะช่วยส่งเสริมทำให้เรามีความมั่นใจ แล้วก็มีแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จนะคะ อยากทำอะไรทำเลยนะ ถ้าเราวางแผนมาดีแล้ว คิดมาดีแล้วนะ ก็ลุยเลยนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่ามันทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ คืออย่าเพิ่งคิดในแง่ลบนะ ถ้าเราคิดในแง่ลบเนี่ย มันอาจจะบั่นทอนกำลังใจเราก็ได้นะ คิดบวกเข้าไว้ แต่ใช่ว่าจะโลกสวยนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทำมันก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้าง ก็อย่ากลัวนะ ค่อยๆแก้กันไป เรียนรู้กับความผิดพลาด มันก็จะช่วยพัฒนาทำให้เราเก่งขึ้นได้นะ ดั่งไพ่ Queen of Wands นะคะหรือมีดวงนารีอุปถัมภ์ก็ได้ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานที่คอยช่วยเหลือ คอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับเรา แล้วก็ที่สำคัญเลยอาจจะให้โอกาสนะให้เราได้มีผลงาน ให้เราได้สร้างชื่อเสียงก็ได้นะคะ ใครที่ดีกับเรา เราก็ต้องน้อมรับนะด้วยความยินดีด้วยการทำความดีตอบแทนกลับไปทำงานให้เต็มที่สมกับที่ การได้รับความไว้วางใจนะคะแล้วดวงการเงิน ในเดือนตุลาคมนี้นะก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ จะได้เงินจากการเดินทางนะคะ ได้เงินจากการทำอะไรใหม่ๆ หรือบางท่านอาจจะได้เงินจากที่ไปดีลงานอะไรไว้ก่อนหน้านี้ จะได้รับการตอบรับนะคะ อะไรที่เคยทำไว้ในอดีต มันก็จะหวนกลับมาทำให้เราเกิดความสำเร็จขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณลงทุนไว้ก่อนหน้านี้กำลังส่งผลดีที่จะออกดอกออกผลนะเป็นเงินเป็นผลตอบแทนที่คุณสมควรได้ หรือหากติดขัดเรื่องเงินยังไงนะคะ ก็เหมือนจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคอย support แต่เราก็ใช้จ่ายเงินไม่ประมาทนะคะ ได้เงินมาก็วางแผนให้ดี จัดสรรนะเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ลงตัว อย่าใช้จ่ายเงินเกินตัว อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน หรืออย่าไปลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปนะก็สุขุมรอบคอบให้มากขึ้นในการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากชื่อเสียง หรือ จากงานทางด้านเป็นงานลักษณะพวกสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจทำงานที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนหรือการขายสินค้าล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะ งานที่เกี่ยวกับด้านการบันเทิงดารานักแสดงนะก็จะมีคนมาจ้างงานเราเยอะขึ้น ผลงานมีชื่อเสียงอาจจะเป็นไวรัลทำให้คุณเป็นที่รู้จักนะคะ มีแต่คนอยากมาร่วมงานกับเรา อาจจะดึงตัวให้ไปทำงานด้วยก็ได้นะบางทีคนจะเด่นจะดังจะสำเร็จมันก็เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกันนะคะนะมีชื่อเสียงโด่งดังนะไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้ เพราะว่ามีไพ่ World ด้วยนะคะ หรือลักษณะการทำงานที่ต้องโคงานกับต่างชาติต่างภาษาก็ได้ทำงานกับบริษัทข้ามชาติ หรืองาน Import Export นำเข้าส่งออกนะคะ ก็โดดเด่นนะหรือเป็นงานลักษณะของการท่องเที่ยว เป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์หรือเป็นเจ้าของที่พักนะคะ โรงแรมบังกะโลรีสอร์ทต่างๆนะช่วงนี้ก็ดูคึกคักคึกคืนดีมากทำให้ มีเงินนะมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะเป็นช่วงฤดูของการท่องเที่ยวแล้วก็ได้นะคะ ที่ช่วงนี้ก็จะมีรายได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นมากมายนะก็จะทำให้ เราสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนนะก็คือ ลักษณะของการทำงานของคุณที่อาจจะต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรืออาจจะต้องมีการไปประสานงานแผนกนั้นแผนกนี้นะคะอาจจะต้องโคงานกับคนอื่นเพิ่มมากขึ้นระวังเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนนะคะสมมุติว่าถ้าเราพูดอะไรออกไป อาจจะให้คนฟังเนี่ยลองรีเช็คดูซิว่าเข้าใจตรงกันไหมเพื่อป้องกันการสื่อสารผิดพลาดนะคะเพราะว่าพอคุยกันเสร็จแล้วนะจะได้ทำงานในลักษณะแนวทางเดียวกันนะจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดได้แล้วก็เวลาที่ทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของความคิดเห็นต่างนะคะหลายคนมันก็หลายความคิดจะให้ทุกคนคิดเหมือนเราหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ก็ขอให้ใจเย็นรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเราอาจจะได้ไอเดียอะไรที่ดีนะของคนอื่นเนี่ยมาปรับใช้กับการทำงานของเราให้ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะอาจจะดีแบบเหลือเชื่อเลยนะก็อย่ามองข้ามในสิ่งที่คนอื่นอาจมองข้ามแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเราก็สามารถนำสิ่งนั้นมาสร้างประโยชน์ให้กับการทำงานของคุณได้นะคะสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันกับคนในครอบครัวก็ถึงคราวที่จะได้ มาเคลียร์ใจกันมาพูดปรับความเข้าใจกันกลายเป็นครอบครัวที่มีความรักความสามัคคีเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างนะแต่ถ้าค่อยๆคุยกันด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์นะก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันได้หรือสำหรับบางท่านนะคะอาจจะมีแผนซ่อมแซมบ้านก็ได้นะต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่นะคะหรือเป็นการได้ซ่อมแซมสิ่งที่มันเสื่อมสภาพอะไรที่มันเป็นของใช้ภายในบ้านนะที่มันชำรุดที่มันเสียนะคะก็ต้องซ่อมต้องซื้อใหม่นะอย่าปล่อยทิ้งไว้หรืออย่าเอามาใช้ยิ่งถ้าเป็นระบบเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะอันนี้อันตรายนะอย่ามองข้ามอย่าประมาทเดี๋ยวมันอาจจะเกิดผลเสียนะกับตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเราได้นะคะก็ระมัดระวังด้วยแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความหงุดหงิดคือมันอาจจะมีบางสิ่งที่มันเหนือการควบคุมเราไม่สามารถจะไป กำหนดให้มันเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังซะทุกเรื่องเราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นปรับปรุงตัวเองนะปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับการเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็จะทำให้คุณสามารถได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่เครียดไม่กดดันด้วยนะคะด้านความรักนะสำหรับคนมีคู่นะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างดูลงตัวนะดูโอเคมากๆมีอนาคตที่ดีร่วมกันหรือคุยอยู่กับใครก็มีความชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์มันพัฒนาอาจจะไปถึงขั้นตกลงปรงใจจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะบางคู่อาจจะพากันไปเที่ยวนะไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนไป สร้างบรรยากาศความรักดีๆให้เกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ก็ระวังเรื่องของ คำพูดนะคะที่อาจจะเผลอนะหลุดพูดไม่ดีอะไรออกไปนะถ้าไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษนะคะซึ่งต่างคนก็ต่างที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะก็ระมัดระวังด้วยจะพูดหรือทำอะไรก็ตามหรืออาจจะเป็นเรื่องของการสัญญานะสัญญาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้คือถ้ามันยากเกินอ่ะมันก็อาจจะไม่สามารถทำได้นะก็สัญญากันแบบที่สามารถทำได้นะคะจะได้ไม่ผิดสัญญาแล้วทำให้ไม่ทะเลาะทำให้ทะเลาะกันได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภนะดูแล้วเป็นโสดช่วงนี้จะค่อนข้างดีกว่านะคะเพราะถ้ามีเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจจะยังไม่โอเคยังดูไม่ชัดเจนยังเป็นความรักที่มันยังหาความจริงใจไม่ได้แต่ถ้าคุยกันเป็นเพื่อนนะคะ มันดูจะโอเคกว่ามันเป็นความรักที่จะใจร้อนไม่ได้ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะมีสติให้มากถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งเลือกใครเพราะถ้าเลือกผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนได้ถ้ารักตอนนี้มันยังไม่โอเคเราก็ไปมุ่งมั่นนะกับการทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะไปหาเงินก่อนดีกว่านะคะไม่มีแฟนเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่มีเงินนี่แย่เลยนะมีดวงของโสดแล้วดีนะโสดแล้วเฮงโสดแล้วรวยด้วยสามารถได้ใช้ชีวิตล้านลามีความสุขมากมายนะคะในช่วงระยะเวลานี้ส่วนเรื่องของสุขภาพก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดนะเครียดทุกสิ่งทุกอย่างเราอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะนะขี้กังวลไปซะทุกเรื่องก็ปล่อยวางบ้างนะจะคิดซะทุกเรื่องมันก็จะปวดหัวเปล่าๆนะคะปล่อยวางในเรื่องที่มันเหนือการควบคุมแล้วก็ทำตัวเองนะมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจะดีที่สุดนะคะสุขภาพจิตดีแล้วก็พลอยทำให้สุขภาพกายของเรามันก็ดีตามไปด้วย ปิดท้ายด้วยไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Hopefulness การที่เราจะทำดีกับใครนั้นเราอย่าไปคาดหวังนะว่าเขาจะต้องทำความดีตอบแทนกลับมาเพราะถ้าเขาไม่ทำดีกลับมาเราอาจจะเสียนะสูญเสียพลังใจสูญเสียความมั่นใจจนไม่อยากจะทำดีก็ได้ก็ขอให้ทำดีด้วยใจเขาจะ ตอบแทนอะไรกลับมาไหมก็เป็นเรื่องของเขาเราทำดีแล้วเราก็มีความสุขที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเรานะคะทำดีด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะเชื่อเถอะว่าถ้าเรากระทำแต่ความดีนั้นสิ่งดีๆนะก็จะดึงดูดความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้นะคะขออวยพรให้ทุกท่านมีสิ่งดีๆเข้ามาคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังเงินทองไหลมาเทมามีคนรักคนเมตตาเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ